ชนะเป็นที่หนึ่งครับผมดูทุกคน ดูเหรียญซากุระที่มันให้มา ห้าอันผมนี่แบบ ผมนี่แบบ อ่ะ ไม่ต้องให้ก็เหมือนกันหรือเปล่าวะ ลองแวะมาตกตกดูกันได้นะผมสำหรับบ่อหน้าโรงเรียนอันนี้นะผมเห็นว่ามีหลายๆคนก็ได้จากบ่อนี้เออมากกว่าที่อื่นๆนะครับผมอ่ะ เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะเดี๋ยวเวฟ น้ำหนุ่มนี้เกมเพจูเก ตา ว้าว เออไล่เวทไปทีหนึ่งเลยแล้วกันครับผม ดูสิครับผมนี่เป็นไงทุกคนตีมใหม่ผมนี่อะไรครับเนี่ยซากุระร่วงโรยอันสวยสดงดงามนะผมก็จะบอกนะผมว่าวันนี้นะผมเป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับผม เกม Play Together นะผมมีการอัปเดตกันอีกแล้วนะผมและการอัปเดตครั้งนี้ผมเป็นการเปลี่ยนธีมด้วยผมจะพาเดินดูรอบๆผมธีมซากุระนะผมนี่บอกเลยว่าทั้งเมืองก็จะเป็นซากุระบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากครับผมก็จะมีดอกซากุระร่วงโรยมาจากบนฟ้าอันสูงส่งนะผมบอกเลยว่ามันจะ so cute มากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าอัปเดตนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะผมกดไปที่โทรศัพท์นะผมแล้วกดไปที่ข่าวสารนะผมแล้วไปที่ซ้ายบนคำว่าประกาศนะผม เราไปที่รายละเอียดการอัปเดตนะผมไปดูอย่างแรกเลยนะผมเพิ่มกิจกรรมดอกซากุระบนเกาะไกอานะผมแล้วก็มี เอ็น พี ซี ที่ทำ quest แล้วก็ได้เหรียญซากุระนะผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมอันถัดมาผมเป็นเฟอร์นิเจอร์ลูกโป่งใหม่ทั้งหมดยี่สิบหกชนิดแล้วก็มี costume อีกเพียบเลยนะผมเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะผมแล้วก็มีปลาใหม่เข้ามาด้วยผมเป็นปลาใหม่ที่จะมาเฉพาะเออบางกิจกรรมเท่านั้นนะผมอย่างยกตัวอย่างก็คือเออธีมนี้เป็นธีมเออฤดูใบไม้ผลิก็จะมีปลาใหม่เพิ่มขึ้นมาสำหรับเออฤดูนี้อะไรอย่างนี้นะผมเป็นปลาเฉพาะฤดูกาลอ่าอย่างนี้เลยดีกว่านะผมง่ายๆก็มีประมาณนี้ผมสำหรับอัปเดตนะผมเดี๋ยวจะพาไปดูเอออย่างง่ายๆก่อนเลยนะผมไปดูที่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ costume นะผมจะพาไปดูเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะผมนี่ผมเป็นพวกลูกโป่งตั้งแต่ A ถึง Z นะผมเพิ่มลูกโป่งติดบ้านได้สวยงามมากๆบอกไอ้พวกนี้น่าจะไปติดกำแพงได้เลยนะผมเรียงเป็นคำแล้วก็สวยๆงามๆได้เลยผมแล้วก็นี่พวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่เห็นปะเออบล็อกเบิร์กอะไรเนี่ยน่ารักครับผมเออนี่อะไรอ่ะตู้ปลาดอกซากุระขนาดใหญ่อ่าเนี่ยทุกคนก็ลองมาดูดูกันได้นะผมที่มันเขียนว่าใหม่ๆใหม่ๆเนี่ยก็ของตกแต่งใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะผมที่เป็นธีมสีชมพูเหมือนซากุระนะครับผมอ่ะ แต่เน้นๆก็คือยี่เออลูกโป่งยี่สิบหกอันใช่ไหมที่มันบอกลูกโป่งยี่สิบหกอันเออเป็นพวกตัวอักษร A ถึง Z นะผมเอาไปตกแต่งบ้านได้นะครับผมอ่ะถัดมาผมเป็น costume นะผม costume อันนี้ใหม่สองอันนะผมเป็นเออชุดอันนี้นะผมแล้วก็เสื้ออันนี้นะผมเป็นสิบสี่เพชรกับ สี่พันสองร้อย บาทนะผมเป็นธีมซากุระเหมือนกันนะผมก็น่ารักน่ารักไปนะผมสำหรับชุดสองอันนี้นะครับผม อันถัดมานะผมจะพาไปดูสิ่งที่เรียกว่าเป็นปลาใหม่สำหรับฤดูกาลนี้นะผมก็เกมได้เพิ่มขึ้นมาเฉพาะช่วงเวลานะผมจะให้ดูแล้วกันนะผมผมตกมาแล้วนะผมอ่ะนี่ครับผมหลายๆคนน่าจะเออได้กันแล้วนะผมตอนที่เห็นคลิปนี้ผมนี่ก็เป็นปลากัดสีชมพูนะผมเป็นปลาที่เพิ่มเข้ามาเฉพาะฤดูกาลนี้เท่านั้นนะผมปลาเออพื้นที่ปรากฏนะแม่น้ำกับทะเลนะผมแล้วก็บริเออวันวันเวลาเกิดคือทั้งวันนะผมแต่ว่าเออแนะนำนะผมแนะนำสถานที่ตกนะผมจะเป็นบ่อหน้าโรงเรียนตรงนี้นะผมนี่แม่น้ำน่าจะเป็นใน hometown นะผมถ้าจะไม่ผิดนะแม่น้ำน่าจะเป็นใน hometown บริเวณทะเลก็นู่นเลยครับผมตรงเข้าไปเลยครับผมตกได้เต็มที่ครับผมบริเวณทะเลแต่ว่าผมขอแนะนำตรงนี้นะผมนี่บ่อหน้าโรงเรียนทุกคนบ่อหน้าโรงเรียนตัวนี้ก็ตกได้นะผมสำหรับเออปลากัดสีชมพูนะแล้วผมคิดว่ามันก็ได้บ่อยได้เยอะด้วยนะผมผมได้เออจากตรงเนี้ยนะบ่อยนะผมก็ลองแวะมาตกตกดูกันได้นะผมสำหรับบ่อหน้าโรงเรียนอันนี้นะผมเห็นว่ามีหลายๆคนก็ได้จากบ่อนี้เออมากกว่าที่อื่นๆนะครับผมอ่ะสิ่งถัดไปนะผมจะพาไปดูสิ่งที่เรียกว่ากิจกรรมวาเลนไทน์อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะรู้มากที่สุดแล้วนะก็อย่างแรกเลยเราต้องไปดูกันนะผมเข้าเกมมาแล้วผมก็ได้เจอกับ cutscene อันนี้นะครับผม สวัสดีจ้าฤดูใบไม้ผลิมาเยือนเกาะไกอาแล้วเหมือนกันนะ ฉันมาที่นี่พร้อมกับเบอร์รี่แล้วก็ด็อกเตอร์ฟิชเพื่อที่จะเตรียมเทศกาลดอกซากุระล่ะ มาสนุกกับเทศกาลดอกซากุระพร้อมช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านไปด้วยกันเถอะ แต่ก่อนอื่นช่วยมาหาและทักทายฉันก่อนนะ ฉันกำลังรวบรวมกลีบดอกซากุระเนื่องในงานเทศกาลอยู่ล่ะ แต่ยังได้ไม่พอเลย ช่วยไปเก็บกลีบดอกซากุระที่ร่วงอยู่ในพลาซ่ามาให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่า ก็ได้เลย เก็บดอกซากุระมาแค่ห้าใบก็พอแล้วแหละ โอเคเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ไหนดูสิหนึ่งอันสองอัน โอ้ หามาได้ห้าอันเรียบร้อยเลยนี่ ขอบคุณนะ เย้แล้วก็ได้เป็นเออของขวัญที่คาดผมดอกซากุระนะครับผมรับของขวัญมา อ่า ขอบใจนะถ้าอยากแลกเหรียญดอกซากุระก็ลองไปคุยกับเบอร์รี่ดูนะอ่าโอเค ไหนลองคุยกับคุณเบอร์รี่ดูสิ ต่อไปทุกครั้งที่มาช่วยเทศกาลดอกซากุระฉันจะให้เหรียญดอกซากุระเป็นของขวัญเอง อ่าสามารถรวบรวมเหรียญ สามารถรวบรวมเหรียญดอกซากุระได้จากวิธีอันหลากหลายเลยนะ อ่ากดเข้าไปดูตรงนี้ก็จะสอนวิธีรวบรวมเหรียญดอกซากุระนะครับผมเหรียญดอกซากุระน่ะเอาไปแลกเป็นไอเทมพิเศษได้นะมาเข้าร่วมบ่อยๆล่ะอ่าเมื่อเรามาคุยกับ เอ็น พี ซี สองตัวข้างหลังนี้เป็นครั้งแรกของเขาก็จะให้สิ่งที่เรียกว่าเป็นของตกแต่งบนหัวนะผมก็คือเอออันไหนนะอันไหนอันนี้เลยผมเป็นที่คาดผมดอกซากุระสีขาวผมที่เขาจะให้มาเออตอนคุยกับเขาครั้งแรกนะผมให้มาฟรีนะผมสำหรับอันนี้นะครับผมอ่ะอันถัดมานะผม เอ็น พี ซี สองตัวนี้ก็เป็น เอ็น พี ซี หลักนะผมในเออการจัดกิจกรรมนะผมเทศกาลดอกซากุระอันผิวไหวนะผมโอ้ยดูทุกคนนะผมอย่างแรกนะผมที่จะต้องรู้นะผมก็เออคุยกับ เอ็น พี ซี สองตัวนี้เสร็จนะผมก็จะมีเออตัวตัวไอคอนนี้โผล่มานะผมนี่ซูมเข้าไปเลยผมนี่ครับผมไอคอนนี้โผล่มานะผมเป็นไอคอนกิจกรรมนะผมกดเข้าไปดูเลยนะผมก็เหมือนกับเออกิจกรรมคริสต์มาสแล้วก็กิจกรรมวาเลนไทน์อ่านะครับผมเหมือนกันเลยนะผมเราก็แลกของไปทั้งหมดนี้ผมแล้วเราก็จะได้รางวัลปิดท้ายนะผมวิธีหาเหรียญดอกซากุระนะผมกดตัว ไอ นะผมนี่ครับผมสำเร็จ mission กิจกรรมภารกิจรายวันนะครับผมแล้วก็บรรลุระดับรางวัลฟรีนะผมแล้วก็เข้าร่วมเกมปาร์ตี้นะผมแล้วก็สำเร็จ quest จาก เอ็น พี ซี นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะผมแต่ละอันนะผมสำเออสำเร็จ mission รายวันนะผมทางซ้ายบนเลยนะผมซูมเข้าไปเลยครับผม นี่เลยผมเห็นไหมทุกคนนี่ผมตกปลากัดไปแล้วทุกคนวันนี้ผมก็จะได้หนึ่งร้อยเหรียญซากุระนะผมนี่อ่าเนี่ยเห็นปะก็จะมี quest ที่ได้เหรียญดอกซากุระอยู่นะผมใครที่อยากจะได้นะผมตรงนี้ก็เออมีให้เราทำ quest แล้วก็ได้เหรียญเหมือนกันนะผมภารกิจรายวันนะครับผมอ่ะอันถัดมาจะเป็นรางวัลฟรีนะผมซูมเข้าไปเช่นกันนะผมกดเข้าไปเลย บริเวณนี้ผมจะได้ทั้งหมดสองร้อยไม่ใช่สองร้อยสิสามร้อยเหรียญนะผมก็ดูโฆษณาแล้วก็รับไปฟรีๆได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะอันถัดมานะผมเป็นการเล่นเกมปาร์ตี้นะผมซึ่งผมได้ลองไปเล่นเลยทุกคนผมก็เออลองพิสูจน์ดูนะผมว่ามันมีการให้ยังไงนะผมสำหรับการเล่นเกมปาร์ตี้นะผมอันนี้ผมขอบอกไปก่อนเลยนะผมรูปนี้นะผมจะขึ้นให้ดูนะผม อ่ะรูปนี้นะผมผมได้เล่นเกมปาร์ตี้นะผมแล้วก็ชัยชนะนะผมได้รับชัยชนะเป็นที่หนึ่งนะผมผมไม่รู้นะผมว่าหลักการที่เกมให้เหรียญน่ะว่ามันให้เป็นรอบแบบว่าเราเราเข้าเล่นหลายรอบมันให้อะแบบยังไงอะหลายด่านอะนึกออกปะเล่นได้หลายด่านนะผมเกมเลยให้ห้าเหรียญหรือว่ายังไงไม่รู้นะผมปัจจัยการให้เหรียญน่ะหรือว่าต้องชนะเป็นที่หนึ่งเกมจะให้เหรียญอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะผมอันนี้ต้องลองพิสูจน์กันไปสำหรับการเล่นหลายๆครั้งดูนะผมแต่ที่ผมเล่นอันนี้ผมเล่นไปประมาณ ห้าถึงหก รอบนะผมชนะเป็นที่หนึ่งนะผมดูทุกคนดูเหรียญซากุระที่มันให้มา ห้าอันผมนี่แบบ ผมนี่แบบ อ่ะ ไม่ต้องให้ก็เหมือนกันหรือเปล่าวะ นะครับผมห้าอันนะผมไม่คุ้มนะผมไปทำ quest ดีกว่านะผมอ่ะไปดูอันถัดไปนะผมเป็น quest จาก เอ็น พี ซี นะผมเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะผมอย่างแรกนะผมจะขอดิ่งไปที่บริเวณโรงเรียนนะผมเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะผม <laughs> บริเวณโรงเรียนนะผมดิ่งเข้าไปเลยนะผมมี quest ในมี เอ็น พี ซี ตัวนั้นมี เอ็น พี ซี ในนั้นรับ quest อยู่นะผมดิ่งเข้าไปเลยตรงเข้าไปเลยครับผมที่บริเวณ โรงอาหาร <laughs> นะครับผมตรงเข้าไปเลยผมบริเวณที่โรงอาหารนะผมนี่ครับผมแล้วมาคุยกับนี่เลยครับผมชื่ออะไรนะชื่อเอิมชื่ออะไรวะอ่าโดโดอะไรวะกดเข้ามาอ่าโดโรธีนะผมคุยกับคุณโดโรธีเลยนะผมเขาก็จะให้ quest มานะผมเราสามารถรับ quest จากขี้เกียจอ่านนะผมเราสามารถรับ quest จากคุณโรโดโรธีได้เลยนะผมนี่เห็นปะก็จะเออช่วยหาขนมปังนะผมแล้วก็จะให้เหรียญเป็นเหรียญดอกซากุระหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมนี่เลยทุกคนนะก็นี่ก็คือหนึ่งใน เอ็น พี ซี ที่สามารถหาเหรียญได้นะครับผมอ่ะก็สำหรับ quest ของคุณโดโรธีในโรงอาหารนะผมที่แบบว่าให้หาขนมปังปลานะครับผมหรือว่าจะเป็นดังโงะนะผมเราสามารถนะผมมาแลกนะผมเอาเหรียญซากุระมาแลกเออแผงขายได้นะผมเป็นเหมือนอะไรเป็นเหมือนเออแผงขายนั่นแหละนะผมนี่ผมสองอันนี้นะผมเป็นแผงขายนะผมอันซ้ายจะเป็นเออขายขนมปังปลานะผมอันขวาจะเป็นแผงขายดังโงะนะครับผมซึ่งเราสามารถแลกมานะผมแล้วก็ซื้อได้นะผมเพื่อไปว่ารับ quest มาแล้วนะผมเขาต้องการดังโงะหรือว่าขนมปังปลานะผมเราก็เออมาซื้อนะผมแล้วก็เอาไปส่ง quest เอ็น พี ซี นะผมเออของพวกนี้นะผมสามารถเอามาตั้งที่บ้านได้เลยนะผมเดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะผมเป็นเอ่อร้านขายขนมปังปลาแล้วกันนะครับผม อ่าก็แบบนี้นะผมเดี๋ยวจะลองแก้ไขให้ดูนะผมอ่าวางเข้าไปเลยนะผมนี่ตรงนี้ไปเลยแล้วกัน <laughs> ง่ายๆนะผมอ่ะนี่ผมก็สามารถเอามาตั้งวางในบ้านได้นะผมหรือว่าถ้าทุกคนไม่มีเหรียญซากุระแลกพอนะผมสามารถไปเข้า home party ของเพื่อนๆได้นะผมแล้วก็สามารถเออเนี่ยปะพอเดินเข้าไปใกล้นะผมมันก็จะมีเด้งขึ้นให้ซื้อนะผมเราสามารถกดซื้อเข้าไปได้เลยนะผมนี่มันก็จะมีขนมปังปลาดอกซากุระนะผมนี่ถ้าเกิด quest ต้องการอะไรอ่ะเราก็มาซื้อจากเออสองร้านอันนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปส่ง quest เอ็น พี ซี เท่านั้นเองนะครับผมเน่อ่า อย่าลืมนะผมถ้าเกิดว่าไม่มีเหรียญดอกซากุระพอที่จะซื้อเองได้นะผมก็ไปยืมบ้านของเพื่อนๆหรือว่า home party คนอื่นก่อนก็ได้นะผมจะได้แบบว่ามีของไปส่ง quest ไงอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็ลืมบอกไปนะผม เอ็น พี ซี ในโรงเรียนนะผมจะเกิดตอนกลางวันเท่านั้นนะผมถ้ามาตอนกลางคืนก็จะเกิดก็จะเจอซอมบี้นะผมก็แนะนำให้มาตอนกลางวันนะผมก็จะเจอ เอ็น พี ซี ที่สามารถรับ quest ได้นะครับผม เอ็น พี ซี ถัดมานะผมแน่นอนผมว่าต้องเป็น เอ็น พี ซี หลักในกิจกรรมอยู่แล้วนะผมนี่ก็ผมคุณเชอรี่นะผมเราสามารถมาหาเหรียญดอกซากุระเนี่ยคุณเชอรี่นะผมทำ quest ไปได้เลยนะผมนี่ครับผมหนึ่งครั้งต่อวันเช่นกันนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวถัดมานะผมจะเป็น Hot Dog Man นะครับผมก็ให้เรามาที่ร้านเออ Hot Dog นะผมแล้วก็คุยได้เลยนะผมเขาก็จะให้ quest เรามานะผมในการเออให้ไปทำนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะผมแล้วก็ให้รางวัลเป็นดอกสาเหรียญดอกซากุระเช่นกันนะครับผมก็ดูโคไปนะผมอย่าลืมนะผมดูโคจะได้เยอะๆนะครับผมอ่ะก็สำหรับ Hot Dog Man ก็ทำได้หนึ่งครั้งต่อวันเช่นกันนะครับผม เอ็น พี ซี ถัดมานะผมจะเป็น Mister Cleaner นะผมนี่ก็ปกติเราจะแบบว่าเก็บขยะแล้วให้ตังค์ใช่ไหมผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้อัปเกรดนะผมกดรับ quest เข้าไปเลยนะผมเนี่ย เก็บขยะแล้วให้เหรียญดอกซากุระนะครับผมทุกคนอ่าก็สำหรับอัปเดตนี้ผมคุณลุงก็จะให้รางวัลเป็นเหรียญดอกซากุระนะผมก็เป็นหนึ่งใน เอ็น พี ซี ที่สามารถหาเหรียญดอกซากุระได้เลยเนี่ยครับผม เอ็น พี ซี ถัดมานะผมเดินมาข้างๆร้านที่ขายปลานะผมเราจะพบกับ เอ็น พี ซี ใหม่ผม ด็อกเตอร์ Fish นะครับผม เอ็น พี ซี นี่เป็น เอ็น พี ซี ชั่วคราวนะผมมาเออเหมือนกับพวกเออ เอ็น พี ซี ชื่อว่าเบอร์รี่เชอรี่นะผมเป็น เอ็น พี ซี ที่มาพร้อมกับกิจกรรมอีเวนต์เท่านั้นนะผมก็กดคุยไปนะผมนี่ก็สามารถรับ quest ได้นะผมเขาจะให้ไปหาปลากัดนะผมซึ่งปลากัดผมก็ได้สอนที่ตกไปแล้วนะผมว่าตกได้ที่เออตรงไหนตรงไหนนะผมที่เกิดบ่อยๆก็จะเป็นบ่อหน้าโรงเรียนที่ต้นคลิปนะผมก็เออ Doctor Fish นะผมก็จะเออให้เราไปหาปลากัดนะผมแล้วก็เอามาให้เขานะผมแล้วก็จะให้รางวัลเป็น เหรียญดอกซากุระนะครับผมอ่าอย่างผมเนี่ยมี ห้า อันแล้วใช่ไหมทุกคนไม่ใช่ ห้า อัน ห้า ตัวนะผมเนี่ยห้าทับหนึ่งนะผมก็กดคุยไปอีกทีก็คือการส่ง quest เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะก็จะได้เหรียญดอกซากุระเป็นรางวัลนะผมอันนี้ก็คือหนึ่งใน เอ็น พี ซี ที่ให้เหรียญเช่นกันนะครับผม เอ็น พี ซี ถัดมานะผมให้เรามาที่บ้านของเรานะผม hometown นะผมเราก็ดิ่งไปที่บริเวณเออ Hospital นะครับผมไปเลยครับผมไปดิ่งเข้าไปนะผมแล้วก็คุยกับนะผมคุณหมอหน้าบูดนะผมคุณหมอหน้าบูดคุณคนนี้เลยนะผมเขาก็จะให้ quest นะครับผมมาให้เรานะผมแล้วเราแล้วก็แล้วเราก็ทำนะผมเนี่ยกดกดคุยไปเลยนะผมเนี่ยคุณหมอหน้าบูดนะผมแล้วก็เออทำทำทำไปอ่านะผมเขาจะให้เราทำอะไรนะผมส่งยาแก้แพ้นะผมก็ไปส่งตามที่เขาบอกนะผมแล้วก็จะให้รางวัลเป็นเหรียญดอกซากุระเช่นกันครับผม เอ็น พี ซี ถัดมานะผมที่จะให้รางวัลเป็นเหรียญดอกซากุระได้อีกหนึ่งตัวนะผมให้เราเข้ามาที่แคมปิ้งนะผมแล้วก็แซดรถขึ้นไปบริเวณหลังน้ำตกเลยครับ ถามว่าไปหลังน้ำตกทำไมครับผมแน่นอนผมว่าบริเวณหลังน้ำตกนะผมจะมีสิ่งที่เรียกว่าพ่อมดอยู่นะผมพ่อมดไล่เวทนะผมที่จะผสมสัตว์เลี้ยงให้เรานั่นเองนะผม ดิ่งเข้าไปเลยครับผมนี่เลยครับผมชื่ออะไรนะจำไม่ได้ อ่าแคนเดิลพูนะผมนี่ผมเขาจะให้ quest ของเราผมเข้ามาคุยเลยนะครับผมคุยเข้าไปเลยนะผมนี่ผมอ่านี่เลยจะให้ตามหากล้องในพาซ่านะผมแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมณวันที่ทำคลิปนะผมเป็นวันที่สิบเจ็ดเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะผมเหมือนว่าเกมจะมี bug อยู่นะผมกล้องมันไม่ได้เกิดแค่ในพาซ่านะครับผมมันคือมันเกิดทั่วเลยนะผมมันไปเกิดในใน hometown ด้วยนะผมในในพาซ่าด้วยนะผมแล้วก็ในแคมป์ด้วยนะผมคือคือมันมันไปทั้งสามโลกเลยนะผมเหมือนว่าเกมกำลังเออแก้ปัญหาอันนี้อยู่นะครับผมอ่าก็นั่นแหละก็มาบอกไว้ก่อนนะผมใครที่แบบว่าหาเจอก็ได้รางวัลเป็นดอกเออเหรียญดอกซากุระนะผมก็อย่าลืมนะผมมาทำ เอ็น พี ซี ตรงนี้ได้นะครับผมอ่าก็สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผมสามารถทำ quest ได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับผมแล้วก็สำหรับคุณโดโรธีนะผมในโรงอาหารนะผมสามารถทำได้หนึ่งครั้งต่อวันนะผมฮอทดอกแมนที่พาซ่านะผมสามารถทำได้หนึ่งครั้งต่อวันนะผมแล้วก็มิสเตอร์คีนเนอร์ที่พาซ่านะผมสามารถทำได้หนึ่งครั้งต่อวันเช่นกันนะครับผม แล้วก็คุณหมอหน้าบูดนะผมที่ hometown นะผมสามารถทำได้หนึ่งครั้งต่อวันเช่นกันนะครับผมแล้วก็เออ Doctor Fish นะครับผมที่ผมบอกว่าเออให้เอาปลากัดไปให้เขานะผมนั่นแหละนะผมสามารถทำได้ห้าครั้งต่อวันนะครับผมแล้วก็คุณเบอร์รี่นะผมที่กลางพาซ่านะผมที่เป็น เอ็น พี ซี หลักของอีเวนต์นี้นะผมสามารถทำ quest ได้หนึ่งครั้งต่อวันเช่นกันนะครับผมอ่ะ ถัดมานะผมเป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆกับ เอ็น พี ซี ตุ๊บป้องนะครับผมก็ให้เราเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตุ๊บป้องนะผมจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสินค้าใหม่ก็มาทุกคนเห็นปะสองอันนี้นะผมเป็นสินค้าใหม่ผมเป็นลูกโป่งดอกซากุระนะผมใช้ได้เจ็ดวันนะผมแปดร้อยบาทนะผมแล้วก็อันนี้ผมเป็นพรมรองนั่งปิกนิกสีฟ้านะผมสี่ที่นั่งนะผมเออ สามพัน ดาวนะผมบอกเลยว่านะมันน่าสนใจมากๆครับผมเดี๋ยวจะลองซื้อให้ดูนะครับผมซื้อมันเลย สามพัน บาทนะผมเป็นผ้ารองนั่งนะผมเดี๋ยวจะกดให้ดูอ่าเป็นเหมือนเสื่อปิกนิกทุกคนมันจะอยู่ที่บริเวณยานพาหนะนะแล้วก็กดไปเลยเน่เห็นปะทุกคนมันจะเป็นเหมือนเสื่อปิกนิกไว้นั่งได้สี่คนนะผมบอกเลยว่าแบบอารมณ์แบบแบบว่าฉันไม่อยากนั่งพื้นนะฉันก็แบบว่าปูเสื่อปิกนิกนั่งชิลๆคุยกับเพื่อนสี่คนอะไรอย่างนี้นะครับผมเออเป็นไงก็ชิลไปอีกแบบนะครับผมโอเคผมสำหรับอัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมแล้วก็มีบริเวณเออร้านค้าเล็กๆน้อยๆนะผมนี่ก็เข้าไปดูได้ผมเป็นชุดเล็กๆน้อยๆชุดมงชุดใหม่นะผมก็ใครที่แบบว่ารวยก็จัดกันไปนะครับผมอ่ะก็ถ้าเกิดว่าผมพลาดหรือตกหล่นอะไรนะผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะผมถ้าเกิดว่าผมพลาดตรงไหนไปนะผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะผมเห็นว่ามีประโยชน์จัดๆเลยนะผมแบบว่ามีประโยชน์จัดๆนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะผมแล้วก็มีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมพูดคุยนะผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมเขาสวัสดีจ้าใครอะ <laughs> แล้วผมสวัสดีจ้ากลับไปนะผมเป็นเราเป็นคนมีมารยาทนะผม <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ see you.